ครับพี่น้องครับวันนี้โอ้โหวิกฤตเป็นโอกาสแหมผมด่าส่งเดชไปอย่างนั้นนะดูสิครับแหมโอ้โหด้วยความรักกันวันนี้ท่านนายกนะครับสุดยอดของพี่น้องไกด์นะครับของแห่งประเทศไทยเลยนะครับเนี่ยนี่ก็คือนายกมัคคุเทศก์ของภาคเหนือเราและกรรมการทั้งหมดมาเพื่อมาพูดคุยผมฟังว่าการทำงานของไกด์นั้นเป็นอย่างไร แม่เจ้าผมเพิ่งรู้ว่ามันโอ้โหมันวุ่นวายไปหมดแล้วไกด์ก็เยอะมากแล้วก็ไม่ได้รับการเหลียวแลจากภาครัฐด้วยนั่นคือปัญหาครับพี่น้องโอ้โหผมฟังวันนี้ผมเลยรู้สึกว่าแหม่ ปากหมาไปหน่อยอะ <laughs> เข้าใจแล้วครับเข้าใจนะมันมีไกด์ดีและไกด์ไม่ดีเป็นเรื่องธรรมดานะครับแล้วผมก็อย่างว่าปากผมมันสันดานปากหยาบชอบใช้คำหยาบๆคล้ายๆนะครับวันนี้มาฟังแล้วก็เลยเข้าใจพี่น้องไกด์เยอะขึ้นนะครับก็เลยมาร่วมกันสร้างสรรค์เห็นไหมครับวิกฤตแห่งการด่าปากหมาผมทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ร่วมกันตอนนี้ผมจะช่วยพี่น้องไกด์แล้วนะฮะในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นความรู้ไม่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างใน สมาคมของเขาปรารถนาสิ่งใดผมก็จะร่วมมือนะครับแล้วเราจะจัดงานครั้งแรกเลยนั่นก็คือการชุมนุมไกด์ที่วัดร่องขุ่นนะครับในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ สิบห้ากันยานี้พี่น้องสิบห้ากันยานี้พี่น้องไกด์มาผมรักท่านทุกคนผมไม่เคยโกรธท่านเลยนะครับเราด่ากันไปด่ากันมาเป็นเรื่องธรรมดาอย่าไปซีเรียสเรามาสร้างสรรค์ร่วมกันเพื่อประเทศชาติของเราพี่น้องเพื่อประเทศชาติมาฟังผมจะได้เข้าใจผมเข้าใจท่านแล้วท่านต้องมาฟังผมให้ผมอธิบายสิ่งที่เป็นความรู้ให้แก่ท่านนะครับพี่น้อง นะครับจบแล้วสบายใจนะท่านนายก สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นว่าอาจารย์เลี้ยงข้าวด้วยใช่ไหม
เลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าวนะเลี้ยงข้าววันที่วันไหนแล้ววันที่สิบห้ามาพบกันพี่น้องไกลเลี้ยงข้าวด้วยอ่า
อาจารย์ครับ
อ่า
เยี่ยมมากครับ